VO2 Max คืออะไร และสำคัญกับนักกีฬาอย่างไร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Garmin Clinic อี พี นี้เนี่ยก็ อี พี ที่ สิบหก กันแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงค่าตัว VO2 Max นั่นเองนะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับคำว่า VO2 Max มาละ VO2 Max นะครับ ย่อมาจาก V Volume โอ ทู คือออกซิเจน Max เนี่ยย่อมาจาก maximal นะครับ เมื่อรวมกันเป็นก็คือ volume oxygen maximal หรือว่าระดับการใช้ออกซิเจนสูงสุดใน หนึ่ง นาทีต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเอง ซึ่งค่า VO2 Max นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สามารถบ่งบอกได้ถึงระดับความฟิตของร่างกาย ค่า VO2 Max นี้นะครับในหญิงและชายหรือแม้กระทั่งในแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะมีค่ามาตรฐานที่ไม่เท่ากัน ซึ่งผมจะทำการแนบตารางเอาไว้ให้ตามนี้เลยนะครับ และค่า VO2 Max นะครับมีความสัมพันธ์กับการออกกำลังกายอย่างไร ค่า VO2 Max เนี่ยยิ่งตัวเลขสูงมากขึ้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพในการนำออกซิเจนมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น นั่นหมายถึงว่าในนักกีฬาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ maintain ในช่วง heart rate zone ที่เป็นโซน หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ซึ่งเป็น aerobic zone มีการเปลี่ยนออกซิเจนมาใช้พลังงานนั่นเองนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ และใครที่อยากจะรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย